ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด แปด กับ สาม ฟัน แปด เจาะ แปด สาม แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม สี่ และ สาม หนึ่ง ชุด สาม ตัวตัดเล่น แปด สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ และ สาม หนึ่ง เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ